ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ นี่ครับก็หัวฉีด ผมจะมาทดลอง เอาหัวฉีดของ RT มาใส่ ET นะครับ <laughs> นี่ก็ตัวนี้พูดเร็วไม่ได้นะครับ เพราะว่าเคยพูดผิดหลายครั้งมาก <laughs> ก็คลิปที่แล้วที่ผมเคยลงไปเนาะก็ หลายวันแล้วล่ะ ที่ผมเอาหัวฉีดของ ET ไปใส่ RT เนาะ ก็ปรากฏว่าใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้อยู่ แต่ว่าคราวนี้ผมจะลองเอาหัวฉีด RT <laughs> มาใส่ ET นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนี่ ก็เป็นหัวฉีดเดิมนะครับ ไม่ได้ทำหอบนะครับ นี่ไม่ได้ทำหอบเป็นหัวฉีดเดิม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ไอ้มันจะหอบไหมหรือว่ามันเอ้ยไม่ใช่ไอ เดี๋ยวคลิปทำเดินหอบ ET ผมจะทำอีกคลิปหนึ่งเนาะแต่ว่าตัวนี้ผมจะลองเอามาเอาไอหัวฉีด ของ RT มาใส่ ET RT 100นะครับ เป็นหัวฉีดของ RT 100มาใส่ ET 80 <laughs> ไอชอบพูดผิดตลอดนะครับ พูดแต่ RT มาตลอดก็ จะมาพูดตัวนี้เป็น RT เหมือนกันนะครับ <laughs> อันนี้ครับก็ มาไปกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะถอดก่อน เอาโอเคครับก็ถอดออกมาแล้วนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ต่างกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นไอ้รุ่นเดียวกันเนาะมันไม่ใช่ DI นะครับ พอไม่ใช่ DI หัวฉีดมันก็เข้ากันได้หมดนะครับนี่ แต่ว่าไอ้น้ำมันมันจะฉีดเท่ากันหรือเปล่านะครับ นี่ ก็ให้มองดูกันเราเองเนาะว่ามันเหมือนกันไหมนะครับ นี่ แต่เท่าที่ผมดูผมว่ามันเหมือนกันนะ แต่ว่าแรงกดของสปริงหรือว่าข้างในนี่ใหญ่เท่ากันหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับนี่ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองตัวนี้เป็นของ RT เดี๋ยวจะลองเอาตัวนี้ใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปที่ ประกอบเสร็จเลยนะครับนี่ เดี๋ยวตัดภาพไปเลยนะครับ นี่ครับก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ นี่ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมารอฟังเสียงดูว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ก็ตัวนี้คือ หัวฉีด ET นะครับ นี่ครับก็ไม่รู้ว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า แต่มันลงได้ไม่สนิทนะ เห็นไหมครับ มันเหลืออยู่ หน่อยนึงเห็นไหมครับนั่นมันจะมีรอยเก่าเนาะ มันจะมีรอยเก่าหรือว่ามันเป็นที่เสื้อนะครับ ที่เสื้อ ไอ้มันลงมันเหลืออีกประมาณครึ่งเซนนะครับ นี่ แต่ตัวนี้คือขันแน่นแล้วนะครับ เอามาเดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันดูว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ นะครับติดเครื่องแล้ว ติดเครื่องได้ปกตินะครับ ฟังดูเสียงครับว่าเสียงมันต่างกันไหม ครับ เดี๋ยวฟังดูเสียงรอบๆเดี๋ยวลองเร่งดูนะครับ โอ้ รู้สึกว่า มันเร่งได้แรงอยู่นะหรือว่า ยังไงนะครับก็ลองฟังกันดูว่ามันมีความต่างกันไหม กับหัวฉีดเดิมๆเนาะ ตัวนี้เป็นของ RT นะครับเป็นหัวฉีดของ RT เดี๋ยวดูมือ นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวเบาเครื่องก่อน นี่ครับ เอ้า รู้สึกว่าหัวฉีดของ RT นี่ ทำไมมันเดินได้เบากว่าเนาะ เดี๋ยวลองเบาดูอีก อ๋อ นี่ครับ เป็นไงครับ ตัวนี้เสียงที่ได้ยินนี่คือเสียงของ ไอหัวฉีด RT นะครับ นี่ครับก็ มีคอมเมนต์หนึ่งเนาะขอมาบอกว่าอยากให้ผมลอง เอาหัวฉีด RT มาใส่ ET นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนี่ ผมก็ได้ลองให้แล้วนะครับนี่ก็ผมจำไม่ได้ว่าอยู่ในคลิปไหนเนาะคอมเมนต์นั้นนะ ก็นี่ครับก็หวังว่าจะได้เจอคลิปนี้นะครับ ก็ผมเอามาใส่ลองให้ดูแล้วนะครับตัวนี้คือหัวฉีด RT นะครับ ส่วนเครื่องตัวนี้ก็ ยังไม่ปกตินะครับก็เหลือวาล์วรั่วเนาะแต่ว่าปอกลูกสูบผมตีใหม่หมดลูกสูบแหวน ชาร์ป ผมเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับก็เหลือแต่ แก้วาล์วนะครับ ถ้าแก้วาล์วได้นี่ก็โอเคเลยครับกลับมา แรงเหมือนเครื่องใหม่เลยนะครับ ก็สไตล์ ET เขาก็นี่ครับเสียงจะนิ่มนะครับ เสียงนิ่มแล้วก็ทนนะครับพวก ET นะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของเครื่องผมว่าคลาสสิกมากเลยนะ ไอ้เครื่อง ET นี่เป็นเครื่องแบบ เป็นยังไงล่ะ ตั้งแต่ผมเกิดมาผมเห็นเครื่องตัวนี้เลยนะครับ ตั้งแต่สมัยพ่อผมเนาะ นี่ครับ ก็เป็นเครื่องที่ เชื่อไหมครับว่าเจ้าของเครื่องเขาบอกว่า 30 ปี เครื่องตัวนี้อายุ 30 ปีนะครับนี่ เอ้ย เขาบอกว่า 30 กว่าด้วยซ้ำนะ แต่เขาว่าคร่าวๆน่าจะประมาณ 30 นี่แหละ ไม่ต่ำกว่า 30 เขาว่าไม่ต่ำกว่า 30 นะครับ แต่ยังใช้ได้เฉยเลยนะครับ ก็ไม่เคย เครื่องไม่เคยแกะเลยนะ ก็ผมเป็นคนมาแกะครั้งแรกเลย เครื่องตัวนี้นะครับ ก็คาดนาได้นะครับ คาดนาได้ ไถนา เดี๋ยวยังมีคลิปไถนาอยู่นะครับ ก็ตามไปดูกันได้นะครับ ก็จะมีคลิปไถนาอยู่นะครับ นี่ครับ นี่เราอุดรูท่อไว้ เสียงนี่ พวกเสียงวาล์วเสียงอะไรนิ่มมากเลยนะครับ นิ่มแบบ โอ้ นิ่มกว่า RT เยอะเลยนะครับ นิ่มนิ่มมากนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะลองทำเดินหอบเนาะ ก็กดติดตามไว้นะครับ ใครที่ยังไม่ติดตามเดี๋ยวผมจะลองทำเดินหอบ ผมทำแต่เดินหอบ RT มาแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาลองทำเดินหอบ ET นะครับ ว่าจะเป็นยังไง แล้วก็กดติดตามไว้นะครับว่า ผมจะลงคลิปอยู่นะครับ ก็จะถ่ายวันนี้ละ เดี๋ยวจะถ่ายวันนี้ละครับ ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูจนจบคลิปครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบแค่คลิปแค่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ